ครับผมสวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับ วันนี้พามายิงปลาครับผมอ่างรัชโลธรครับ ประกอบแพเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม วันนี้ลองมาฝั่งนี้ครับตรงข้าม ฟาร์มไก่ครับผม มาลุ้นกันครับ รอยน้ำมันลงแล้วครับเนี่ยลงเป็นศอกแล้ว ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าครั้งแรกของปีเลยครับมาฝั่งนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันครับเดี๋ยว ออกไปข้างนอกนู่นเลยครับ ครับผม เดี๋ยวเข้าหมายกันเลยครับ วันนี้หกโมงสี่สิบสี่แล้วครับผม ไปครับลุย มาคนเดียวครับวันนี้ ทีมงานไปทำงานกันหมดครับ ลุยครับผม ครับ ครับผม ตอนนี้ได้เข้าหมายนะครับ ตอนนี้เจ็ดโมง เจ็ดโมงยี่สิบนาทีครับผม เตรียมตัวพร้อมนะครับ มีนานาเขาขึ้นห้าง มีห้างอยู่หนึ่งสองสาม สี่สี่ห้างห้าห้าง นี่ครับหมายเก่าเองที่ ผมยิงปลานิลคราวเนาะ ปีนู้นแหละครับ ฝั่งทางฟาร์มไก่ครับ แห่งนี้มีแต่ปลานิลโบ้ครับผม ถ้าน้ำท่วมบ่อเก่าตรงนี้ รับรองได้ ลุ้นกันครับผม ครั้งแรกของปีครับมาฝั่งนี้ ลุ้นกันครับว่าจะเจอไซส์โบโบ้ใหญ่ๆไหม ได้สับมา หนีงานมาวันนี้ <laughs> ทิ้งทีมงานเลยครับผม เดี๋ยวผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ยังเลยครับ เพิ่งนั่งเหมือนกันนะ แต่ปลาขาวปลาตะเพียนล่องเต็มเลย นะครับผมจะเอากล้องตัวนี้เอาทำช็อตยิงครับ แล้วจะเอาโทรศัพท์ ตอนเอาปลาขึ้นเอาโทรศัพท์ถ่ายเอาครับผม ลองลองเปลี่ยนมุมกล้องดู โทรศัพท์ถ่ายไปเลยมันก็ ร้อนครับ เครื่องมันร้อนไม่เหมือนกล้อง เฮ้ยผมมาลุ้นกันครับ เอาตัวนี้ทำช็อตยิง เอาโทรศัพท์เอาไว้เอาปลาขึ้นครับผม ลองดูเปลี่ยนมุมกล้องครับ เฮ้ยผม อืมครับ น้าเขาได้แล้วครับ สับไปนัดแรกลงไปเอาแล้วนะ แน่นอน ยิงปลาโดป๊อกไปตัวไม่โดน น้าเขาสับนัดแรกโดนเลยลงไปเอาแล้ว เมื่อกี้ปลานิล หันมาขึ้นตรงนี้ เปิดกล้องไม่ทันครับเปิดกล้องเปิดลงไปปั๊บเลย ไซโลเลย ขึ้นใกล้จัด ต่อจอตรงนี้เลย หันปืนไปเปิดกล้องติดหันปืนเลย ลงไปเฉยเลย ลุ้นกันใหม่ครับผม ครับยิงปลานิลใหญ่โดนแล้ว อืม ติด เดี๋ยวซ้ำมาดีกว่า นะครับมันเน้น ซ้ำครับ อ๋อ ไม่ซ้ำก็ไม่ได้ตัวหรอก นี่ครับใช้ปลา เกือบโล ครับผมตัวแรกมาแล้ว เกือบโลครับ เดี๋ยวผมเก็บปลาครับ เอื้อ ครับผม ไม่ทันเปิดกล้องครับ ย้ายหมายมาปุ๊บขึ้นนั่ง ปลานิลลอยครับ มันได้อย่างนี้สิ ขึ้นนั่งปุ๊บมาปั๊บเลย แจ๋ว เมื่อเช้านะเขานั่งห้างนี้ครับก็ได้ไปสองสามตัว ผมนั่งอยู่ตรงข้ามผมไม่ได้ เขากลับบ้านแล้วเอาย้ายมา ใกล้ห้างเขา ย้ายมาปุ๊บได้สับเลยครับ โอ้ ปลามาอยู่ฝั่งนี้ นี่ครับตัวปลา สวยครับ ฝ่ามือครับ หกเจ็ดขีดครับผม โอเคครับเดี๋ยวขอเก็บปลาครับผม ตัวที่สองครับ เที่ยงครึ่ง ครึ่งได้สับ ปลานิล ย้ายมาหมายที่สาม ไม่ถึงสิบนาทีครับ อันแรกนั่งนู่นหมายสองนู่นแล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ ย้ายมาปุ๊บขึ้นนั่ง ได้ยิงเลยครับผม ปลานิลมาลอยเลยไม่ได้ช็อตยิงหรอกครับ ลอยใกล้ครับลอยตรงนี้ยิงไว้ก่อนครับจะลงพอดีเลยหันไป เลยสับ ไม่งั้นไม่ทันนะครับ เพิ่งขึ้นมาแล้วขึ้นยางเสร็จหันไปเจอพอดี แต้มที่สอง เมื่อเช้านะเขานั่งตรงนี้เขาสับไป หลายทีอยู่นะเขาได้ไปสามตัวสี่ตัวแล้ว ผมไปนั่งอยู่ตรงนู้นเลยเมื่อเช้า วันนี้เที่ยงครึ่งแล้วย้ายมา โอเคครับเดี๋ยวลุ้นไปยาวครับผม ครับผม วันนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้แหละครับ ปลาไม่เข้าแล้วครับตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบ เงียบกิ๊บ มาสำรวจหมายกันครับผม ฝั่งตรงฟาร์มไก่ครับ ฟาร์มไก่ รอบแรกของปีครับข้ามมาฝั่งนี้ ปกติยิงอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งสวนปาล์มฝั่งนู้นครับผม ข้ามมาฝั่งนี้ คลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ก่อนครับผม ปลาไม่เข้าแล้วครับแดดมันร้อน เดี๋ยวไปสรุปผลงานให้ดูริม ตลิ่งครับผมเดี๋ยวเข้าฝั่งก่อน แพเข้าไปรถครับ ไปอีกไกลเป็นกิโล โอเคครับผม สวัสดีครับ ครับผม กลับเข้าฝั่งนะครับผม มา ดูผลงานมา ปลาไม่เข้าเลยครับวันนี้ ได้สองแต้มครับอันนี้ลูกดอกคาอยู่ครับออกไม่ได้ อืม นี่ครับผลงาน สองแต้มสวยๆครับ นี่ลูกดอกมันคาครับออกไม่ได้ครับผม โอเคครับ